พวกเราอยู่กันที่
Bariloche.
ที่นี่นะคะเป็นที่หนึ่งที่ยอดนิยมนะคะของนักท่องเที่ยวหรือเด็กที่จะมาทัศนศึกษานะจ๊ะ Bariloche
It's a tourist city, and many people come. For example, for the winter holiday, this place was full.
Summer too.
Summer full because good weather. School kids come here. It's like a tradition they have. When they finish school or last year of school, they come here. They make a trip here. Bariloche.
และแน่นอนนะคะ ที่นี่ก็ต้องมีของชำร่วยจ้า เยอะมาก
The problem? I didn't bring money. <laughs>
อ้าว ชิบหาย
Yeah, but not.
มันเป็นที่สำหรับนักท่องเที่ยวจริงๆค่ะ คือของนี่ full option เลย มีหลากหลายให้เลือก เขาบอกว่าที่นี่นะคะ เมืองนี้เนี่ยเป็นดินแดนแห่งช็อกโกแลตค่ะ เราเล็งไว้แล้วว่าเราจะซื้ออะไรบ้าง เราจะซื้อของฝากไปฝากญาติพี่น้องชาวเวียนะคะ ก็น่าจะมีพวก dulce de leche ที่เป็นเหมือนกับนมต้มนานๆ แล้วก็ให้มันเป็นคล้ายๆกับเอาไปทาบนขนมปังแครกเกอร์อะไรประมาณเนี้ยจ้ะ ก็ อุ้ยมีอีกแล้ว มีอีกที่หนึ่งทุกคน ใหญ่โตอลังการมาก นี่ข้างหลังนี่ ดินแดนแห่งช็อกโกแลตจริงๆจ้า ทั้งช็อกโกแลต ทั้งไอศครีม ทั้งขนม โอ้ย เต็มไปหมดจ้ะ ไฮโซ คนชอบช้อปปิ้งจ้า ว้า แน่นอนแหล่งท่องเที่ยวแบบนี้นะคะ ราคาแรงมากเลยจ้ะ ของฝากนะคะ โอ้ย แต่ละอย่างไม่ถูกเลยนะ แต่ว่าคนที่มาก็เป็นพวกนักท่องเที่ยวที่เป็นแบบนักท่องเที่ยวมีตัง บราซิเลียนมั่ง ทางยุโรปมั่ง เราอาจจะเป็นนักท่องเที่ยวที่ไม่มีตังค์หรือเปล่า ทุกคนค่ะ ทรายได้มีโอกาสเข้ามาในโบสถ์ค่ะ แล้วดู อลังการงานสร้างค่ะทุกคน วันนี้นะคะเรามีอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนขึ้นไปดูจุดชมวิวมุมสูงของเมือง Bariloche นะคะ แต่ความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือ เราจะขึ้นกระเช้าขึ้นไปค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าขึ้นกระเช้าจะสนุกแค่ไหนล่ะคะวิวมุมสูงจะสวยแค่ไหนเดี๋ยวไปกันจ้า ราคาคนหนึ่งก็โหดอยู่ค่ะ คนละ 4,000 Argentinian เปโซนะคะ ขึ้นมาแล้วค่ะทุกคนรอบนี้ก็ไม่ได้ตื่นเต้นแบบรอบที่แล้วนะคะ แต่มันก็เสียวๆ มันก็สนุกสนุกอยู่เหมือนกันนะคะ ทุกครั้งเลยที่เขาจอด drop ให้มันแบบค้างตึงนะคะทรายก็จะรู้สึกประหลาดประหลาดรอบนี้อาจจะไม่ได้สูงมากเหมือนรอบที่แล้วเนาะแต่ว่าก็สวยเหมือนกันค่ะ ขึ้นไปบนนู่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 นเลย โอ้
Know how to.
ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วค่ะ เขาก็มีจุดชมวิวให้ดูแบบนี้เลยจ้านะ
This one is the ski center.
เมืองที่เราอยู่ What the city we are stay in there?
Bariloche.
Colenda Bariloche น่ะ This one.
Mm.
เป็นเมืองที่เราอยู่จ้ะ ก็มาค่อนข้างไกลนะคะ ประมาณ 18 กิโลเมตรเนาะ ถ้าดูจากตรงนี้นะคะ เรามาจากตรงนู้นเลยข้างหลังเกาะนู่นเลย ทุกคนจ๋าเดินมาดูวิวตรงนี้อีกฝั่งหนึ่งคือแบบว่าสวยมาก อยากบอกเลยว่าหนาวมากค่ะ มือแข็งค่ะ มือแข็งมากค่ะ ลมเย็นมาก และนี่คือวิวของฝั่งทะเลสาบจ้า เดี๋ยวเราจะลงกระเช้ากัน
Muy bien, gracias.
Gracias. Chao.
Cuidado la rodilla en medio.
เฮ้ยครั้งนี้ไม่ตื่นเต้นตกใจนะอุ้ยวิวดีทุกคนวิวดี วิวดีมาก แล้วดูสูงด้วยค่ะทุกคนสูงมากเลย บรรยากาศดีนะเนี่ย